เอามาไหมครับวันนี้ เอามาตัวเดียวนายอำเภอบอกเอามาตัวเดียวครับ อันนี้คือปลาอีไทยกับปลาตองนะครับ
ปลากราย
หรือปลากรายนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ปลากรายตัวนี้กินได้ไหมครับนายอำเภอปลาขาวอีไทยนะครับปลาขาวอีไทยกับปลาตะเพียนเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนนะฮะไม่เหมือนอีไทยจะมีครีบสีแดงแบบนี้เลย ตัวจะเล็กกว่าปลาตะเพียนหน่อยอวบกว่าปลาตะเพียน ส่วนปลาตองกายนี่เหมือนมากครูอ้อยปลาตองกายภาษาอังกฤษครับ
<laughs> ขออนุญาต Google ได้ไหมคะ
ภาษาอังกฤษครับปลาตองกายนะครับปลาตองกาย ขอบคุณท่านนายอำเภอสุทธิเมธบุญสารกุลทวัฒน์ครับนายอำเภออากาศอำนวยครับ
ขออนุญาตรักษาสิทธิผู้บรรยายภาษาอังกฤษค่ะ
การแสดง ความสุขล้นของคนเมืองฟ้านะครับ ความสุขล้นของคนเมืองฟ้าเขาเรียกว่าอากาศอำนวยก็คือคนเมืองฟ้า
ค่ะ
อากาศอยู่บนฟ้านะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ประเพณีไหลเรือไฟเนี่ยจัดทำมีที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นการแสดงแล้วนะครับ ความสุขล้นของคนเมืองฟ้า ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอากาศอำนวยนะครับ ท่านธนกรแก้วบัวสาเนี่ยคนเมืองฟ้าจะศรัทธาในพุทธศาสนานะ การแสดงทุกอย่างจะสะท้อนถึงความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของพูดผี
ค่ะ
เรื่องของการถือผีนะครับ แล้วก็เรื่องของศาสนา ซึ่งมันแยกกันไม่ออกนะครับ
So we saw the performance on the the trailer with the with the men wearing very few pieces of clothes, right, on the um, the boat, let's say. Um, that actually represents one of the festivals in Akat Amnoi district, and they have the profound belief of, you know, living on the bank of the main river in the district. So um, the belief that there's like the